ทีนี้ไปย้อนไปดูบรรยากาศเมื่อวานนะครับการจัดกิจกรรมเนื่องในวันทะเลโลกนะครับโดยทางศรชลก็ร่วมกับภาคส่วนต่างๆในจังหวัดสงขลาครับจัดกิจกรรมรวมพลังสร้างทะเลไทยไร้ขยะเนื่องในวันทะเลโลกนะครับโดยมีนักเรียนเยาวชนในพื้นที่ร่วมเก็บขยะ ในทะเลเนี่ยริมทะเลนับร้อยคนเลยนะครับ ที่ลานวัฒนธรรมเทศบาลนครสงขลาริมหาดชลาทัศน์อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับพลเรือโทประวินจิตตินันท์รองเลขาธิการศรชลครับเป็นประธานร่วมกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเปิดกิจกรรมรวมพลังสร้างทะเลไทยไร้ขยะเนื่องในวันทะเลโลกนะครับ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลได้ร่วมกับบริษัทปตท.สผ. Energy Development จำกัดโดยเล็งเห็นว่าปัจจุบันปัญหาขยะทะเลนะครับเกิดผลกระทบ ต่อผลประโยชน์ของชาติทางทะเลของประเทศไทยเป็นอย่างมากที่เห็นได้ชัดก็คือขยะริมชายหาดและในทะเลที่บดบังความสวยงามของพื้นที่ท่องเที่ยวตามธรรมชาติทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมและก็แหล่งท่องเที่ยวนะครับเช่นหาดทรายและแนวปะการังรวมถึงยังทำร้ายสัตว์โดยเฉพาะสัตว์น้ำที่ตายจากการกินขยะเพราะเข้าใจผิดว่าคิดว่าเป็นอาหารนอกจากนี้ครับการตายของสัตว์ก็ยังเกิดจากสาเหตุที่มีเศษแหหรือเชือกเข้าไปรัดพันทำให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยไม่สามารถขึ้นมาหายใจได้ครับ
กิจกรรมครั้งนี้นะครับมีเยาวชนน้องๆนักเรียนนักศึกษาจากโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คนนะครับก็ได้ร่วมกันปล่อยเต่าตะหนุแล้วก็พันปูลงสู่ทะเลเพื่อร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ยังมีการเก็บขยะทะเลตลอดแนวชายหาดชลาทัศน์ระยะทางกว่า สอง กิโลเมตร ซึ่งขยะขยะที่พบส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากฝีมือมนุษย์ดังนั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยการบูรณาการความร่วมมือจากทุกภาคส่วนร่วมกันแก้ไขปัญหาขยะทะเลอย่างยั่งยืนด้วยการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็เป็นการแสดงสัญลักษณ์แล้วก็เป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงพิษภัยของขยะทะเลนะครับ